นายอุบลธีรพรปัญญาในอำเภอนาตาลจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ต่างพอดี
กราบพนมมือครับ
โอ้ยเว่าหันหน้านอนนี่หาว
ทางไหนมันลงเหี่ยว ผมหรือบ่เห็นผมหรือ
ครับวันนี้เป็นการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม
เขาไม่ได้กินเราอ่ะ
กับหมู่ที่สามบ้านโพธิ์ทองตำบลนาตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดย การนำของ นายอุบลธีรพรปัญญา นะครับ
กันเก่า
หมอหมอว่ะ
หมอเกี่ยว
อ๋อ
หลองก็เดินมอเกี่ยว
ว่า
แมน มันจังไหนหมอเกี่ยวน้องกัน กินมาเก็บเอาเนาะ
ไอ้จอนไปใส่ทางหนา จอนไปใส่ทางหนาแล้วมามาหลับมันให้ไข่ จอนให้ดูกันเอาเอา ตอนที่ขายเอา
เอาไปเขาคืนไหม ได้ ไปเขาคืนนะ โอ้โหไม่ใช่นะ แต่ถ้าเองเจ้า
ไม่ก็ซื้อ แล้วลูกบอก
หลวงพ่อเต็มแต้ม นี่เลยหลวงพ่อ นะ
เทศศาสตร์บ่ บ่
ฮะ
เทศแน่นั่น
กำลังถ่ายครับกำลังถ่าย ครับตอนนี้ทักบานแล้วครับ สามารถด้านในนะครับเพื่อจะทำพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรัตนศีลรับศีล ครับท่านรองนายก สิงหนาถคันสิง รองนายก ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลอุบล นะครับท่านสมาชิก
นั่งเก้าอี้มา
ท่านนายอำเภอนะครับ นายอุบลพีรพรปัญญา นะครับนายอำเภอนาตาลกับประธานในพิธี นะครับทำบุญตักบาตร สายวัฒนธรรม เออถนนวัฒนธรรม นะครับ ครับกำลังนั่งลงท่านสุเมธรุลอยตีสุเมธรุนบุดานะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล ท่านพระครู เจ้าคณะอำเภอนาตาลนะครับ วัดปากแซง
คือซูเปอร์
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุทินังวัตเมธานัง
นางวัตเมธานัง
อมลโหสิระทานัง นิพพานังปรมังสุขัง
ปานะปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต